สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับผม Speed Drifter ครับ ตอนนี้ผมก็ได้รถใหม่แล้วนะครับผม ปรับ rank ขึ้นมาอีกหนึ่ง rank ครับ เป็น rank หก เลเวลหกครับผม ได้รถมาเป็นคลาส B ครับผม เป็นของคลาส B นั่นเองครับ ก็อันนี้จะแรงแค่ไหน เดี๋ยวเราลองไป test กันครับผม ไปลองขับกันดูครับ รีวิวกันเลยครับ นี่ครับ เป็นรถ rank B เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับผม แล้วก็รับของรางวัลกันอื่นๆตามมากมายครับ ก็เดี๋ยวเราไปจอยแมทแข่งกันเลยครับว่ารถคันใหม่นี้จะกับครั้งแรกจะเป็นยังไงครับ จะซิ่งจะแรงเกาะถนนดีแค่ไหนครับผม ไปเลยกันครับผม รอกันสักครู่ครับ นี่มาแล้วครับผม ตอนนี้ผมแรงอ่าแรงหกนะครับผม ปรับขึ้นมาอีกหนึ่งแรงครับเป็นแรงหกนี่ครับ ครับ สตาร์ทครับผม ไปกันเลย เกาะกลุ่มกันอยู่ครับผม ไปเรื่อยปื๊ดไปครับ ไปครับ drift ครั้งหนึ่งครับ โอเคครับผม drift ไป อ่ายังเกาะกลุ่มกันอยู่ครับผม ใส่เทอร์โบเข้าไปครับ เริ่มครับ นำแล้วครับผม นำแล้วครับ มาครับ มาครับผม สำคัญตอน drift ครับ drift ต้องเกาะถนน เกาะถนน เข้าโค้งให้ดีครับผม นี่ครับเทอร์โบใส่กันยาวๆ ส่วนทีนึงเพื่อนก็ตามมาแล้วครับผม drift ไม่ดีก็เพื่อนก็ตามมาข้างหลังได้ครับ ทางตรงเรากินขาดครับผม อ่า ไปครับ ตอนนี้ยังนำอยู่นะครับผม กับรถคันใหม่ ใช้ได้โอเคครับ คันนี้แรงครับ คลาส B ส่งก็เป็น คลาส B ครับผม คันนี้รู้สึกว่าทางระบบเขาจะให้มาใช้กันว่าเจ็ดวันนะครับผม ผมก็เลย test ลองซะเลยครับผม เพื่อขยับไต่อันดับได้ไวขึ้นครับผม ตอนนี้ตกมาที่สองแล้วครับ รอบที่สองครับผม แซงครับผม drift หมุนอยู่นิดหน่อยครับผม แต่ถ้าคันนี้ขับทีก็ต้องไปโมเพิ่มครับ เป็นอัพอัพเกรดเพิ่มน่าจะอัพเกรดพวกล้อน่าจะอยู่ครับผม เวลาเข้าโค้งอะไรต่างๆ แต่ถือว่าแรงใช้ได้ครับ คันนี้คลาส B สมเป็นคลาส B ครับ มาครับ สูสีอยู่ครับผม แรงเอาไม่อยู่ครับ ต้องไปอัปเกรด ช่วงล่างล้อเพิ่มครับ เนี่ยครับมาแล้วครับ ชนเยอะไปหน่อยครับ ตามตูดไปเลยครับคันนี้ เข้าโค้งครับ หลุดไปนิดเดียวครับ ยังนำอยู่ครับผม อืม เสียตรงนี้ครับผม มาแล้วครับ เนี่ยปัดไม่ไหวครับตรงนี้สะบัด เข้าที่สองครับ ดีมีเทอร์โบครับ ไม่งั้นแห้วไปที่สามแน่นอนครับ คือจบอันดับสองครับผม โดยอาศัยเทอร์โบตอนจบ ก็สำหรับคลาส B ก็แรงใช้ได้ครับ รถคันนี้แรงโอเค แต่ว่าการเข้าโค้งนี่ต้องเข้าดีๆครับผม ก็มีหลุดบ้างครับผม เสียดายครับนำที่หนึ่งมาแล้วก็มาพลาดตอนช่วงท้ายครับผม ขาด สมาธิไปนิดเดียว แต่ก็โอเคครับ ครั้งแรกกับ กับรถใหม่คลาส B ก็ถือว่าใช้ได้ครับ สอบผ่าน ก็จะใช้คันนี้ยาวๆครับผมไปเพื่อไต่แรงกันต่อไป ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับผม สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดี